เทศของท่านอาจารย์มหาบัวยาณส,สัมปันโนแสดงที่วัดป่าบ้านตาจังหวัดอุดรณธานีเมื่อคืนวันที่11เมษายน2509คณะคุณหมออวยคนไข้คนข้ที่หักาย,ขขยา ก็ชอบจะกำเนิดนอกจากความห่างเหิอนอยาแล้วยังมีความสนใจกับสิ่งที่จะทำครามกับโลกให้ก่อนเป็นความลำบากคนไข้ที่ระหว่างของสแลองสลงแล้กความสนใจกับยาตามในร่ำเวลาที่ แพทศ์ต่งก็มีวันจะหายวันหายคืนแต่ประเทศที่ไม่มองดูหมอไม่มองดูยาถึงไปที่ชอบใจไม่สนใจว่าจะเป็นของแสลงหรือไม่ดื่มลงไปรับทานลงไปงนีรู้สึกว่าจักเป็นที่ไหนใจก่ผู้รักษาและเป็นความทุกข์แก คนไข้คนนั้นด้วยใจที่มีความห่างเหินทำย่อมมีลักษณะเช่นเดียวกันคำมาทำแปลกันอย่างง,ง่ายง่ายก็คือความรู้สึกสำนึกตัวนี่เป็นหลักสำคัญการรู้สึกการสำนึกตัวย่อมจะทราบไดทั้งทางถูกและผิดและสิ่งที่จะแสดงขึ้นมาภายในตัวเอง ไม่คอยแต่จะชอบใจไปตามความดำเนินความนึกคิดโดย่ายเดียวือมีความสำนึจตัวย่อมจะคิดไปถึงสิ่งที่ถูกหรือถกควรหรือไม่ควรแล้วก็มีการยักยัง้งหรือการคล้อยตามไปตามจิตที่เป็นมากควรผลที่จะเกิดขึ้น ก็ยอมจะเป็นผู้พอใจมีแปลงง่ายๆกับความสำนร็ตัวความรู้สึกตัวเป็นหลักสำคัญธรรมะมีหลายประเภทประเภททั่วท่ไปพราว่าจะนำไปใช้ได้ทุกวัวจนกรทั่งถึงเด็กก็ได้อย่างนั้นก็มี งนั้นเวลาเราสอนเด็กเราก็ต้องเอาธรรมะที่พอเหมาะพอดีกับเด็กัลน,นเด็กจะบควรเข้าใจทั้งจะปฏิบัติได้นอกจากเด็กจะมั่นสนใจเท่านั้นเห็นเราสอนเด็กในบ้านของเราเราก็สอนให้พอเหมาะพอดีกับหน้าที่การง,งานของเด็กอายุย่าความเประพฤติของเด็กการศึกษาเ,าเรียน องเด็กให้พอเหมาะพอดีกับภาวะของเด็กคู่นั้นเมื่อเด็กมีความสนใจและพอใจด้ยดยผลที่ผู้ปกครองสั่งสอนแล้วเด็กก็พยายามกระพริบตัวไปวันเล็กน้อยได้บ้างเสียบ้างก็ตามในขั้นเริ่มตดแต่ขั้นต่อไปเพราะอาศัยการอบรมเสมอเด็กก็มีความเคยชินกับธรรมะที่ดี แล้วเป็นเหตุให้เกิดความสำนึกจจรู้สึกตัวไปในเวลาทำผิดเรื่งตรงกับผู้ปกครองสั่งสอนไม่แล้วว่าไม่ควรต่อไปเด็กก็ค่อยรู้สึกตัวเข้าเป็นลำหนับลำหนับนับแต่จิตเล็กน้อยจนถึงจิตใจโตซึ่งพอดีกับเด็ดจะทำผิดได้เด็กอาจจะมีโอกาสทราบไปได้ ทั่งส่วนอยากส่วนละเอีอยดทางการกระทําหรือการพูดของตอน,นจนกระทั่งความคิดที่ไม่ดีที่เกี่ยวกับการกระทํานั้นๆอาจจะยังไม่ระบ,บายออกมาทางกายวาจาเพราะเด็กทราบความคิดของตอนเสียก่อนเนื่องจากด้รับการอบรมของจักจากผู้ปกครองมาเด็กขอยับยั้งความคิดนั้นไม่ได้มีกวเรียาธทรมากทำให้เด็กรู้สึกตัว ทั้งๆแต่ก่อนเด็กไม่เคยรู้สึกตัวเพราะไม่รับการอบรมศึกษาเพราะฉะนั้นเด็กที่มีธรรมะซึ่งได้รับการอบรมจากผู้ปกครองแน่จะไปสับปนกันกับเด็กด้วยกันปริญาของเด็กคนที่ได้รับการอบรมย่อมมีความแตกต่างกับเด็กทั้งหลายมองดูก็เห็นได้ทนะันปริญาอาการคำพูดคำจา ความปรบลึกของเด็กตลอดหน้าที่การงานของเด็กผู้มีธรรมะจะเป็นขิ้นเป็นอันหน้าดูพูดออกมาก็ไพเราะมีเหตุมีผลทําอะไรลงไปก็เป็นที่หน้าดูมีการอบรมเป็นความดีได้อย่างนี้าเราคิดเอาใกล้ๆเช่นอย่างต้นไม้อยู่ในป่าหรือจะอยู่ในที่ใดๆก็ตาม จะเป็นต้นไม้ที่สวยงามหรือไม่สวยงามเป็นต้นไม้ที่มีเนื้อดีอหรือไม่ดีแต่อาศัยในท่าที่จะนํามาทําประโยชน์แม้จะเป็นไม้ประเภทใดก็สามารถที่จะทําประโยชน์ได้เท่าที่ควรแก่กประเภทของไม้นั้นๆไม่ทิ้งประโยชน์ประโยชน์ซึ่งควรจะเกิดจากไม้ต้นนั้นให้เสียไปกับเราบุนคนเราก็เหมือนกัน เด็กท e e ุกคนก็มีนิสัยดีมาแล้วตั้งแต่ตั้งเดิมแต่ขาการอบรมก็ทําให้เด็กนั้นเสียไปแเหมือนกันกับไม้ที่มีเนื้อดีมีไม้นื้อแข็และเป็นต้นที่สวยงามด้วยแต่ไม่มีใครนามาใช้หรือผู้ไม่ฉลาดนํามาเป็นฟืนเป็นไฟไปเสียเท้าเป็นถังไปเสียแทนที่ประโยชน์จะได้มากจากไม้ต้น ฉะน,นั้นก็เลยไม่ได้มาหรือไม่ฉะนั้นก็ปล่อยให้ทิ้งอยู่เฉยไม่นํามาทําประโยชน์อะไรเลยนี่ก็ขาดประโยชน์จากต้นไม้ที่ควรจะเป็นประโยชน์อย่างเป็นที่ได้เด็กที่ได้รับที่มีนิสัยที่ดีจะขาดผู้อบรมสั่งสอนก็ย่อมไปเป็นเช่นเดียวกับต้นไม้ที่ไม่เป็นประโยชน์แม้จะเป็นผู้มีนิสัยดีก็ตามเพราะนิสัยนี้มีความเปลี่ยนแปลงไปได้ เมื่อเด็กถูกการพักตูึงไปทางที่ไม่ดีเพราะสิ่งแอดล้อมของเด็กมีจํานวนมากมายอยู่ในบ้านก็มีสิ่แนแอนล้อมกระเภทนึงออกจากบ้านไปก็มีสิ่แนแอนล้อมกระเพิดหนึ่งเขา้าคบค้าสมาคมครับเด็กเชื่อกันก็ยิ่งจะมีสิ่งแอลล้อมเป็นเหตุที่จะให้กึิ่นชาบเข้าถึงจิตถึงใจและฝังเป็นนิสัยของเด็กจนจะถอนตัวไม่ออกอก็มีจํานวนไม่น้อยเพราะกิ่นเหล่านี้เป็นสิ่งที่จะกึิ่าบได้อย่างง่ายดาย อีกประการหนึ่งเด็กซึ่งกําลังอยู่ในภาวะที่สนใจ,จกต่ความรู้ความเห็นอยู่แล้วย่อมมีความสนใจไม่รู้จักประมาณคือไม่ทราบว่าจริงใดดีจริงใดชั่วย่ยอมมีความต้องการอยากจะทราบเสมอไปและอยากจะทาไปตามสิ่งที่ตามใจที่ชอบด้วยเราจะเห็นหน้าจากเด็กที่ไปดูหนังดูละคร,รเห็นเขาโดดทูช่องทูชี่อย่างเป็นต้น เขาจะเอาตุยาที่แสดงในหนังในละครนั่นมาแสดงอยู่ในที่ต่างๆในบ้านนอกบ้านหรือในวงของเด็กด้วยกันบางรายก็โดดคูอชื่อลงมาจากบ้านอาลงมาขาอักต่ค็มเขาบอกเขาโดดคูกชื่อโดยเขาไม่ได้คำนึงถึงมากจะเป็นหรือจะต,ตายจะได้รับความทุกข์ความยึดหายอะไรในส่วนร่างกายของเขาเขาคิดถึงแนีเดียวว่า เขาโดดโลกชูชี่แล้วเราก็าจะโดดต้องมันต้องการโดดชูชี่เหมือนกันกันกบเขาเ็าความอยากเป็นกําลังซึ่งเนื่องมาจากการได้เห็นเช่นไรงานการอบรมสั่งสอนเด็กจึงเป็นเรื่องสําคัญนะอบรมสั่งสอนด้วยเหตุด้วยผลไม่นําโทสะรือความโกรธความสมใจตนเอง เข้าไปมือิที่หรือเข้าไปเป็นภูมิยางน,นาบังคับเด็กให้เป็นไปได้อย่างใจหวังแต่พยายามสอดแค่ตรงไปโดยส่งโดยผลั้งนี้ข้างนั้นเด็กก็จะค่อยเข้าใจไปองไม่ว่าเราไม่ว่าเด็กถ้าพูดกันเ้ืยอความโกรธฟางแค้นนึกแสดงอาการท่า,าสแสดงที่อยาท่าทางไม่น่าดูาเราพูดจะสอนให้เด็กมีความสวยงาม ให้มีเหตุมีผลเรากลับเป็นผู้ไม่มีเหตุมีผลและไม่มีความสวยงามหน้าบึงน้าเบี้ยวปหมดก็ยิ่งไม่เป็นที่น่าดูของเด็กแล้วจะเป็นอาการสอนเด็กให้ดีได้ยำหรัเราต้องคิดอย่างนี้เสมอหลักที่จะทําให้คนดีตัวของเราต้องพยามามาญาี่แสดงออกทุกสิ่งทุกอยา่างต้องเป็นคติอันดีสําหรับผู้มาอบรมศึกษาเสมอผู้ศึกษาจะรับผลประโยชน์เท่าที่ควรหรือมาก ึ้นไปเป็นนำลังาการถึงเรื่องธรรม,มะมีหลายท่านอย่างนี้เมื่อธรรม,มะควรจะคนท่านใดควรจะคนไวไนัยใดนำธรรม,มะท่านผมต้องควรแจกคนท่านและวันั้น,น,น ไปแสดงให้เขาฟังสั่งสอน,สอนเขาย่อมได้รับผลกระดน์คนที่มีธรรมะย่อมม,มีความเสื่อมจะเสื่อมทางปิยามายาก็ไม่ทราบว่าเขาจะเอาอะไรไปเสื่อมเพราะการสอนมาร,รยาทก็สอนเพื่อการกระทําก็กให้กระทําดีการพูดก็ให้พูดดีมีเหตุมีผลทางจิตใจก็สอนให้มีความเมตตาอย่างตราให้มีเหตุมีผลประจําตน ั้งเขาและเราต่างคนต่างอบรมต่าง,งสอนกันอย่างนี้แล้วโลกนี้เป็นที่เย็นที่สุดเพราะธรรมะมีธรรมะไม่ใช่เป็นของัู้ช้าเราไม่ใช่เป็นของสกปรกโสมไม่ใช่เป็นของลาสมัรไม่ใช่เป็นของมีไม่มีคุณค่าแม้จะไมไ่ตั้งราคาขายตามๆละาดก็อตาม แต่ธรรมะนี้เป็นของที่มีคุณค่ายิ่งกว่าสิ่งิค้าขายตามตลาดทั่วโลกเมื่อเรานำมาประกอบให้พอเหมาะพอดีกับผู้สนใจต่อธรรมะจะกลายเป็นคนดีไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่เด็กก็เป็นเด็กดีจะออกจากประกุณใดๆประกุณนั้นๆก็แนะนำสั่งสอนอบรม ให้ดีไปตามๆกันเด็กก็จะกลาเป็นเด็กดือขึ้นมาทั่วไปหมนแล้วความรุ่มร้อนจะะสุดขึ้นจากที่ไหนเรื่องความรุ่มร้อนไม่ใช่ธรรมะเป็นเรื่องของที่เลสทันหาเป็นเรื่องความเขาาเบาปัญญาและหลักธรรมะักไม่ได้สอนคนให้มีความเขาแต่สอนให้คนฉลาดฉลาดรู้จักวิ่ารณปฏิบัติต่อตัวเองและสิ่งเกี่ยวข้องให้ถูกต้องตามหลักของเหตุของผล แล้วจะดาเนินไปด้วยความน่าติดคนที่มีธรรมะย่อมมีความเชื่อใจกันตนเองก็มีความเชื่อแน่ในตนเองว่าจะไม่ทําสิ่งที่เกิดจะเกิดความเกิดร้อนแก่ตอนเองแม้คนอื่นม่เห็นแต่ตัวเองก็เห็นอยู่จะปกปิดความสรวของตอนย่อมไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนั้นต่างคนก็ต่างเชื่อกันได้ไว้ใจกันได้ไม่ว่า ผู้หญิงไม่ว่าผู้ชายไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ไม่ว่านักบวชหรือฆราวาขอให้มีธรรมะแทบถึงกันด้วยกันเดยอมจะเป็นที่โลกเด็กสมบัติเงินทองเข้าของจะไม่เป็นที่หนักหกหนักใจต่อกันเจ็บกประสาททิ้งไว้ที่ไหนก็ทิ้งของเรามีความสงวนทัางในของเขาความมีความสงวนทนนั้นไม่ร่วงล้ำสมบัติของกันและกันให้สิตทิ่อทิฏฐิตยต่อกันอย่าง เต็มภูมิของคนมีธรรมะย่อมเป็นที่เย็นใจงเด้ดน,น,นี่ธรรมะจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะโลกจะสนใจเพื่อความร่มเยง็นแก่ตนแลนะแต่โลกทั่วทวไปธรรมะไม่ใช่เป็นสิ่งก่อกวนให้ตนเนี้ยโลกได้รับความเย็นร้อนแต่เป็นสิ่งที่จะประสานสิ่งที่ร้าวราน ให้กลายเป็นของดีกลับคืนมาได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ส่งเสริมสิ่งที่ควรจะดีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นเด็กก็หน่าดูถ้าได้รับการอบรมจากหลักธรรมะพอสมควรแล้วผู้ใดก็น่าดูผู้หญิงก็หน้าดูผู้ชายก็น่าดูจะเป็นหนุ่มเป็นสาวก็หน้าดูไม่เลยขอบเขตของความงาม มกับภูมิกับเพศของตนที่เป็นคารวะไม่เลยเถิดเลยแดงถึงจะรักก็ไม่เลยระมาถึงจะทางก็ไม่เลยเถิดเป็นความพอดีเมสมอตามขั้นแหนธรรมะที่ตนอบรมศึกษาได้ไม่มีธรรมะข้อใดจะสอนบุคคลให้เป็นโมฆะบุรุษเป็นโมฆะตัณแต่สอนบุคคลให้มีคุณค่าของนัน ผู้ปฏิบัติตามธรรมะแล้วจะไม่มีคุณค่าได้อย่างไรต้องเป็นมีคุณค่าประจำตัวโลกมีความร่มเย็นต้องอาศัยธรรมะหา,ากมีความบกพร่องจุดไหนแสดงว่าพันเดือดร้อนจะเป็นผลตามขึ้นมาในจีดนั้นหากธรรมะได้สมบูรณ์เข้าในสถานที่ใดบุคคลใน สถานที่นั้นบุคคลน,นั้นจะเต็มที่เย็ดชุมนุมตนนั้นจะมีความสุขเย็นครอบครัวนั้นจะร่มเย็นสามีภรรยาต่างก็มีธรรมะด้วยกันปกครองกันด้วยธรรมไม่ได้ปกครองกันด้วยอำนาจวาสนาด้วยความเยื่อหยิ่งจองของตึกความปวดอ้างตนฉลาดตนรู้ตนเป็นคนมั่งมีตนมีเป็นคนสกุิสสูงเขาเป็นคนสักดิทําไม่ได้คิดอย่างนั้น แต่ดูด้วยกันด้วยความเป็นธรรมมีความจงรักภักดีให้จิตสำภาตสอบความเป็นตามอภรายาของกันและกันมีความจงรักภักดีไม่นอกจิตนอกใจไปที่ไหนก็เป็นที่ไว้วางใจกันทั้งใครเป็นคนถูกวินิจฉัยให้รู้ว่าตน่าบขุนนั่นเป็นคนถูกใครผิดก็มีสายให้ทราบว่าเป็นผู้ผิด แล้วยอมจำนนกันด้วยเหตุผลในครอบครัวนั้นจะดูด้วยกันตลอดอาวสารแห่งชีวิตจะไม่มีการทะเลาะบอกแง่กันเลยนี่เพราะอำนาจแห่งธรรมะเป็นเครื่องปกดครอบปกครองมีความเย็นแรงจะเป็นหนุ่มเป็นสาวซึ่งมีความเรื่องเดอง,องบันเทิงประจําใจของตนก็ตามยอมจะเป็นผู้สวยผู้งามอยู่ด้วยอกด้วยธรรม ไม่เลยขอบเถิดทั้งความเพลิดเพลินอันโลกทั้งหลายมีอยู่ด้วยกันเพราะธรรมะเป็นรั้วกันไม่เลยเถินแม้จะอยากขนาดไหนเพลินขนาดไหนถ้าได้นำธรรมะเข้าไปสกัดรับกั้นลงไปแล้วความอยากก็เพลิดน,นั่นก็ย่อมหยุดชะง,งักลงได้ทันทีเช่นเดียวกับทำนกติดกันน้งนาเช่นนน จะเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้ใหญ่ทั้งรูกรลางทั้งไหวเป็นผู้ใหญ่ทั้งธรรมะมีโหดเหตุเหตุม,หตมีผลพอสกใครก็รักก็ชอบโดยไม่ต้องนิยมถึงไหวเลยมีความรักค,าความชอบความสนิทสนมภายในต่ออุูคลทนั้นเป็นพระก็เป็นพระที่มีธรรมประจําจองค์ของพระเพศของพระโดยสมบูรณ หลักพระวินัยก็มีทมเป็นเครื่องปกครองมีความละอายมีแต่ใจเสมอไม่กล้าทําความชั่วทั้งที่แก่และที่นั่เพราะทราบพัดอยู่แล้วว่าตนเป็นพักมีขอบศึกอยู่ในขอบเขตของขราของหนึงง่งไม่เลยขอบเขตไปที่ไหนก็ต้องเป็นพระไปเป็นนั้นโดยขอบปฏิบัติเข้าในบ้านก็เป็นพระเข้าไปในบ้านไม่ใช่าการเป็นคาระวะพอมาวัดก็เป็นพระ นั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่ก็เป็นพัะมีความรู้สึกสำนึกตัวอยู่ว่าเป็นพักเสมอแล้วปฏิบัติตนต,นตามขอบเขตข,ของพัะไม่ไม่ได้ล่วงเกินมีอดสปักประจําใจหยู่เช่นนั้นโดยต้องทําหนึ่งถึงจี่แจ้งจิตรับน,นี่ก็คือว่าเป็นผู้มีความเย็นใจถ้ามาตัดถึงจะอดจะอยิบบ้าง ไม่เป็นสิ่งสําคัญเพราะความยังใจด้วยอํานาจของธรรมะที่ส่วนรักษานั้นมีสัมปู์อยู่ภายในการทําสมาธิภาวนาก็ทธรรจินธรรมจังตามหลักที่พระพุทธเจ้าสอนซึ่งมอบไว้ให้พระเป็นในหน้าในการดําเนินหรือนำศาสนาญาติโยมจะดีขึ้นมาก็ข้อหลักของพระซึ่งเป็นผู้นําเป็นผู้ดี เข็มทิทางเดินของพระก็คือข้อปฏิบัติอันเป็นความจําเป็นของพระจะต้องดําเนินอยู่ตลอดสายและตลอดเวลานะไม่ถือว่าเป็นภาระของใครทั้งนั้นนอกจากพระคือตัวเองเท่านั้นจะปฏิบัติตามหน้าที่ของตนเมื่อตนก็เป็นที่ไว้ใจตนได้ด้วยข้อปฏิบัติการแนะนาสั่งสอนคนอื่นก็ยอมได้รับผลประโยชน คือผู้ฟังผู้ศึกษาย่อมได้รับผลประโยชน์ตามนายกคือผู้นำได้แก่เพราะเราเป็นผู้นำที่ดีของเราในเบื้องต้นตจากนั้นก็สามารถจะเป็นผู้นำของหมู่ชนได้ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายพระฝ่ายเนรซึ่งเป็นสมณกด้วยกไนไม่ว่าจะเป็นฝ่ายาราวาท่านใดภูมิใดวัยใดเพศใด สามารถจะนำธรรมะเข้าทักทุงท่านเหล่านั้นให้รับความเชื่อความหลสใยได้ด้วยหลักความจริงที่ตนดำเนินอยู่เป็นลำดับลำดับในเรื่องของพระศาสนาเจริญแจเริญขึ้นที่บริษัททั้งสี่คือพิกษ,ษุสามเณริบาสกุบาลสีกา จะเตือนก็มีใครจะสามารถมาทาให้เสียได้เพราะเขาไามา่ได้ปฏิบัติพอจะทราบวามความเจริญหรือความเสื่อมเป็นยังไงผู้ที่เกี่ยวข้องกับพระศาสนาก็คือผู้ปฏิบัติผู้ถือพระศาสนานั่นหละจะทําทความล่มจมเก่พระศาสนาก็าเรื่องจากตนเป็นผู้ปฏิบัติเกี่ยวข้องอจึงทาความเสียหายได้เรื่องของพระศาสนาจึงเป็น ธรรมาชาติพูดจาเป็นสําหรับพวกเราผู้ผีสะาักนาและเป็นผู้มุ่งต่อความเจริญรุ่งเรืองยตนเป็นลําดับอยู่แล้วจะทําความรู้สึกสําน,นึกตนในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่นะบัดนี้ถ้าหากชีวิตหาไม่แล้วจะเป็นโมฆะไม่เป็นประโยชน์อะไรกับบุคคลที่ตายแล้วทําดีมาได้มากแค่ไหนก็ยุติกันแค่นั้น ในชีวิตนั้นนอกจากจะเกิดชาติใหม่พบใหม่แล้วสร้างขึ้นมาจะเป็นการเพิ่มเติมกันต่อไปแต่ถ้าเราทําความไม่แน่ใจต่อเรานะาบดนี้ว่าเราจะเป็นยังไงอันนี้ก็เรื่องต่อถึงเรื่องอนาคตว่าเราอาจจะไม่แน่ใจต่อพบของตนเหมือนกันไม่ทราบว่าพลิกแปลงเปลี่ยนแปลงจะเกิดเป็นพบใดชาติอะไรมีความสุขความเุลข์แค่ไหนเราอาจจะทราบ เพราะฉะนั้นเพื่อความแน่ใจจึงควรทําความรู้สึกและปฏิบัติต่อตนเองในเลนตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้เป็นที่แน่ใจเพราะธรรมะทั้งหมดสอนเพื่อให้บุคคลมีความแน่ใจต่อสิ่งที่มีที่เป็นและปรากฏอยู่กับตัวตลอดเวลาธรรมะไม่เคยสอนให้นอกเหนือไปจากสิ่งที่มีอยู่ เรื่องความเกิดจเจ็เจ็บตายอยากเข้าใจว่าตีในใดมาทําให้เป็นขึ้นเรื่องความทุกข์ความลำบากก็อยากเข้าใจว่าจับเป็นมาจากที่ไหนน,นอกจากจะเป็นขึ้นมาจากสาเหตุคือกาดวงที่มีความโงค่ความถนาดมีความูความทุกข์กำัดตนตนยุดตนนั้นจึงจะแสดงผลขึ้นมาความเกิดก็เป็นผลทั้ง ความทุกข์ความลำบากก็เป็นผลอัน,นแล้จริงที่กลามาทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของใจเป็นตัวตามลำบากธรรมะเป็นเครื่องสอนใจให้รู้จักวิธีปฏิบัติต่อตัวเองและให้รู้เรื่องของตัวเองว่าจุจะควรแก้ไขเราอย่างไรจรึงจะถูกตามหลักธรรมและถูกกับความประสงค์ที่เราต้องการเมื่อถูกตามหลักธรรมแล้วจะเป็นไปเพื่อสมบัติ ไม่ว่าจะอยู่ในโลกนี้ไม่ว่าจะไปโลกหน้าตามคติของจิตที่มีการจะก้าวไปอยู่เสมอทุกขณะจะให้อยู่เฉยๆไม่ได้ที่เป็นมาแล้วก็อาศัยพบอาศัยชาติเป็นมาเท่านั้นไม่ชาจเป็นมาโดยลําพังตัวเองโดยไม่ต้องอาศัยสิ่งใดเป็นที่ผือเรามาในชาตินี้พบนี้ก็ต้องอาศัยธาตุขันธ์ทิมมาประกอบเป็นร่างจิตก็อาศัยอยู่ในร่างเลยจะก้าวไปข้างหน้าก็จะต้อง มีสิ่งอาศัยเหมือนกันส่วนที่จะดีหรือชั่วนั้นขึ้นอยู่กับผิดเป็นผู้สั่งสมไม้ถ้าสั่งสมชั่วไว้ผลที่จะปรากฏขึ้นจากความชั่วนั้นก็จะเป็นเรื่องทุกไม่เป็นสิ่งที่ป,ปรุงารถนาแต่แม้จะไม่ปรารถนาก็ต้องไหอรนะับเพราะผลนี้เป็นสมบัติของเราเองกล่าวมาทั้งนี้เพื่อจะให้ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ไม่น้อมเข้ามาทำความรู้สึกกับใจของเราและจะควรปฏิบัติต่อใจและจะพาใจนี้ดำเนินในทางไหนจึงจะองควรจะเราผูใ้ใดศึกษาอบรมธรรมะซึ่งเป็นเหมือนกระที่สอบผ่านหรือเป็นเหมือนเส็มทิดทางเลยให้ผห้เดถูกอง ย่งความลำบากในการกระทำนั้นตัวได้ถือว่าเป็นธรรมนาของผู้ทำงานงานหนักก็ต้องลำบากงานเบาก็ต้องลดน้อยลงแต่ก็จัดว่าเป็นความลำบากเช่นเดียวกันงานข้างนอกก็เป็นงานเพื่อเรางานข้างในก็เป็นงานเพื่อเาราตัวแบ่ง เวลาล่เวลาก็ทำาสิทั้งสองก็เภทนี้ให้มีความสม่ำเสมอจะเป็นที่สมบูรณ์ทั้งสองฝั่งคือผลเกี่ยวกับเครื่องภายนอกคือการสองที่ก็จะไม่ขาดเกิดผลคือคุณงามทำดีอันจะเป็นเครื่องตามข้าหนองหัก็จะไม่ขัดตกเพราะงานทั้งสองนี้ เป็นงานของเราผลจะพึงปรากฏขึ้นก็ต้องเป็นของเราไปตั้งนั่นในอวสานของการสดกระนี้นจึงขออัญเชิญพระธรรมนั้นตายคือรยยกระเพื่อมต่างและพระสงค์มาทึ่สร้งป้องกันทั้งหลายขอให้มีความสุขก,กายกระตุ้นและสะดวกในการปฏิบัติธรรมะทประสอนคำรับเพยยื่อจ่ายให้เป็นที่จเจริญน,น,นี้ด้านจิตใจและ เป็นความสะดวกในการดำเนินภายนอกกิจการของทีมเป็นไปด้วยความสวัสดีและสม่งเสมอทั้งสองฝ่ายจึงขอที่จะมาเป็นอแผนตรงนี้เอง